นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ แปดร้อยยี่สิบ กับชื่อตอนเจ้าของตัวจริง ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เนื้อหากำลังสนุกสุดมันไปเริ่มกันเลยดีกว่า หวังซื่อจงนะครับได้แต่หวังว่าลูกสาวคนนี้จะไม่ทำพลาดเหมือนกับคันที่เก่าเขารีบยกมือขึ้นก่อนที่จะเหลือบมองนางอย่างรวดเร็วมันเป็นการส่งสัญญาณนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานเขาก็หันไปเผชิญหน้ากับทุกคนด้วยรอยยิ้มแทนเออทุกท่านอย่าเข้าใจผิดไปการจะฝึกม้าป่าให้เชื่องได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายม้าของลูกสาวข้าคงจะหลบหนีไปที่ไหนสักแห่งข้าคิดว่าหุบเขาเมคาคงจะทำให้ม้าตัวนั้นเชื่องได้แล้วข้าจะถือว่ามันเป็นของขวัญที่พวกเราได้พบกันก็แล้วกันหืมของขวัญคำพูดที่ควรจะเป็นความปรารถนาดีกับส่งผลไม่ถึงผู้ฟังเอาแล้วนี่คือสิ่งที่จะจุดชนวนสงครามสิ่งที่จะจุดชนวนสงครามในวันนี้ ลู่โจไม่ได้สนใจอะไรคำพูดของหวังซื่อจงแม้แต่น้อยเขามองว่าหวังซื่อจงนะครับก็เป็นแค่เรื่องอ่าเขามองว่าคำพูดของหวังซื่อจงก็เป็นเพียงแค่คำพูดความเข้าใจผิดเท่าไปเอ่อความเข้าใจผิดทั่วไปเท่านั้น ทว่ามีคนหนึ่งนะครับที่ไม่คิดแบบนั้นใช่แล้วครับพี่เทพยู่ฉางหลงของเราไม่คิดแบบนั้นเขารู้สึกไม่พอใจอย่างแรงเขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ได้ยินแบบนั้นมันเป็นความจริงที่ผู้เป็นอาจารย์ของเขาคือเจ้านายตัวจริงอย่างจี้เหลียง เป็นเจ้านายตัวจริงของจี้เหลียงนะครับในครั้งแรกที่ได้พบกันในตอนนั้นจี้เหลียงเคยช่วยเหลือเอาเคยช่วยเหลือตัวเขาเอาไว้นะครับยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นผู้มีพระคุณที่สุดแสนจะล้ำค่าและเป็นผู้มีพระคุณล่าสุดที่ช่วยชีวิตของยู่ฉางหลงเอาไว้ ถ้าหากไม่ได้จี้เหลียงนะครับตัวเขาคงจะสูญเสียอายุขัยมากมายไปแล้วแน่จี้เหลียงไม่ต่างอะไรจากสหายคนสำคัญของยู่ฉางหลงไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาจะไม่พอใจกับการแอบอ้างของชายแปลกหน้าไม่มีทางเลยที่ยู่ฉางหลงของเราจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป เห็นไหมครับเป็นเรื่องแล้วนะครับ ลู่โจนะครับไม่ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับแต่คนที่ กำลังจะเอาเรื่องตอนนี้ก็เป็นพี่เทพของเรานะครับยู่ฉางหลง และแน่นอนยู่ฉางหลงไม่รอช้าหันกลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับหวังซื่อจงโดยตรงท่าทีที่สุภาพและอ่อนโยนของเขาในก่อนหน้านี้บอกได้เลยนะครับไม่มีไม่มีดาบปีศาจที่สงบเยือกเย็นท่าทีอ่อนโยนก่อนหน้านี้จางหายไปหมดแล้วเจ้าช่วยพูดให้ข้าได้ยินอีกครั้งได้หรือเปล่าเป็นธรรมดาที่หวังซื่อจงจะสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่ไม่เป็นมิตร ถ้าหากข้าพลาดอะไรไปช่วยเอาไปให้ข้าด้วยเถอะลู่โจยกมือขึ้นนะครับเขามองไปที่หวังซูที่นั่งตัดจากหวังซื่อจงไปม้าตัวนั้นมีชื่อว่าจี้เหลียงมันเป็นสัตว์ขี่ของข้าเองมันกลายเป็นสัตว์ขี่ของเจ้าไปตั้งแต่เมื่อไรกัน ไม่มันเป็นม้าของข้าก่อนข้าต้องลำบากแค่ไหนกว่าที่จะทำให้มันเชื่องได้แต่เจ้าม้าไม่รักดีนั่นกลับหนีข้าไปหวังซูตอบกลับอย่างไม่พอใจช่างมันเถอะข้าไม่สนใจอะไรมันแล้วล่ะข้ายกให้ท่านก็ได้ หวังซื้อจงรีบคารวะก่อนจะพูดต่อเออนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดมันก็แค่เรื่องม้าตัวเดียวเท่านั้นทำไมพวกเราไม่ปรับความเข้าใจกันล่ะ แต่เรื่องที่เจ้าทำร้ายม้าข้ามันก็ถือเป็นความจริงอยู่ดีลู่โจเองก็มองหาผู้ที่ทำให้จี้เหลียงได้รับบาดเจ็บเช่นกันเขาไม่คิดเลยว่าคนที่ตัวเขาตามหาจะบุกมาถึงหน้าประตูให้เขาลงโทษแทนแบบนี้ ยู่เฉิงไห่นั้นก็ได้พูดต่อม้าตัวนี้เป็นสัตว์ขี่ของอาจารย์ข้าไม่มีเหตุผลไหนเลยที่ต้องให้พวกเจ้ายกมันให้กับพวกเราจี้เหลียงเป็นม้าเป็นม้าวิเศษในหมู่ม้ามันมีทั้งสติปัญญาและพลังจาก พลังต่างจากม้าทั่วไปในตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ของข้าแล้วพวกเจ้าคงจะจับมันได้ พวกเจ้าคงต้องการจะจับมันไปเป็นของตัวเองพยายามทำร้ายมันเพื่อทำให้มันเชื่องข้าพูดถูกใช่หรือเปล่าหวังซูดูตกใจนะครับในขณะนั้นเองสีหน้าของหวังซื่อจงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาดูเหมือนว่าลูกสาวตัวน้อยของเขาจะทำให้งานเข้าแล้วนะครับหยวนเอ๋อเองก็ไม่รอช้าเหมือนกันนางเท้าเอวนะครับแล้วทำท่าฮึดฮัดฟึดฟัดก่อนจะพูดต่อเจ้าพวกไร้ยางอายจี้เหลียงเป็นม้าที่อยู่กับอาจารย์ของข้ามานานแล้วเจ้ายังกล้าพูดดียังไงว่ามันเป็นของขวัญว่าจะให้มันเป็นของขวัญพวกเจ้าไม่มียางอายหรือไงกันเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับใจแคบแบบนั้นแค่ได้เห็นหน้าเจ้าข้าก็อยากจะอ้วกเหลวหวังซูพูดไม่ออกนะครับคำพูดจากหยวนเอ๋อนั้นยิ่งทำให้หวังซูเจ็บปวดเพราะเครื่องแต่งกายจึงทำให้หยวนเอ๋อนั้นดูผิดไปคิดว่าหวังซูเป็นผู้ชายนะครับอย่างที่บอกไปในก่อนหน้านี้จริงๆแล้วนี่คือลูกสาวของหวังซื่อจงนะครับ หวังซูถอดหมวกของตัวเองออกในตอนนั้นเองผมของนางก็ถูกปล่อยไปตามหลังข้าหวังซูใครกันที่เป็นผู้ชาย น่ารังเกียจจริงๆเป็นแค่เด็กแท้ๆแต่อยากทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ข้าอยากจะอ้วกจริงๆหยวนเอ๋อทำท่าราวกับนางกำลังจะอาเจียนเอะ เจ้า หวังซื่อจงนะครับหันกลับไปหาหวังซูสู้เอ๋อเงียบซะ หวังซูนั่งลงยังไม่พอใจบางทีนี่อาจจะเป็นเพราะการเลี้ยงลูกตามใจเกินไปนะครับจึงทำให้นางนิสัยแบบนี้ไม่แปลกเลยที่นางจะถูกตามใจนะครับจะต้องพึ่งพาผู้เป็นพ่อตลอดหวังซูคงคิดว่าผู้เป็นพ่อคงสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในโลกได้ มันไม่แปลกเลยที่หวังซื่อจงจะต้องการยืนหยัดปกป้องลูกสาวตัวเองแต่ในตอนนี้สถานการณ์ต่างออกไปมันไม่ใช่เวลาที่จะมาตามใจนางได้หวังซื่อจงรีบคารวะให้ทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดลูกสาวของข้ายังเด็กนางไม่รู้ว่าม้าตัวนั้นเป็นม้าของผู้อาวุโสลูกข้าหวังว่าท่านจะอาทานข้าหวังว่าท่านจะอภัยให้เด็กอย่างนางลู่โจพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันรีบเรียบเฉยจี้เหลียงน้ำเสียงของเขานะครับถูกพลังปานแผ่ขยายน้ำเสียงของเขาดังไปทั่วหุบเขาเมฆาทันทีที่ได้ยินนะครับจี้เหลียงก็ได้ วิ่งมานะครับมันรีบเร่งความเร็วมายังแท่นเมฆาในทันทีเนี่ยชิงหยุนเชียชางชิวคนอื่นต่างตกใจเมื่อได้เห็นม้าอันน่าเกรงขามที่กำลังมุ่งตรงมา นี่เป็นม้าที่จะมีเพียงแค่หนึ่งในล้านมันเป็นยอดม้าในหมู่ม้าไม่ผิดแน่ม้าตัวนี้หายากมากตาหากข้าไม่เห็นกับตา บอกได้เลยว่าคงคิดแค่ ข้าคงจะคิดว่ามันคงมีอยู่แค่ในตำนานเท่านั้นไม่คิดเลยว่าผู้อาวุโสลู่จะมีสัตว์ขี่แบบนี้ได้หยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นก็พูดอย่างโอ้อวดเฮ้อนี่นะก็แค่จี้เหลียงอาจารย์ของข้านะยังมีสัตว์ขี่อีกเยอะ เสี่ยชางชิวจำไปเจอได้นะครับเขาที่เห็นแบบนั้นก็พยักหน้าเห็นด้วยแม้ว่าคำพูดของหยวนเอ๋อจะทำให้หวังซูรู้สึกไม่พอใจ หวังซูเองก็เป็นพวกชอบคุยโวมาโดยตลอดนะครับแต่วันนี้นางกลับเป็นฝ่ายที่ต้องฟังคนอื่นคุยโวเสียเองไม่แปลกใจเลยที่หวังซูจะรู้สึกไม่พอใจฮิ จีเหลียงได้มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจชี้ไปที่ใจกลางแท่นหันหลังไปซะจีเหลียงนะครับยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนก็หันหลังกลับไปเนี่ยชิงหยุนนะครับชี้ไปที่หลังของจี้เหลียงที่ด้านหลังของมันมีรอยบาดแผลอยู่ร่องรอยนั่นได้รับการรักษาแล้วไม่ผิดแน่จี้เหลียงเพิ่งได้รับได้รับบาดเจ็บมาเมื่อไม่นานมานี้ผู้ที่คุ้นเคยกับสนามรบย่อมรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องม้านะครับเพียงแค่ได้มองแวบเดียวก็สามารถตัดสินใจทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ทหารที่ยืนอยู่ด้านหลังหวังซื่อจงที่ได้แต่ทหารที่ยืนอยู่ด้านหลังของหวังซื่อจงได้แต่เฝ้ามองจี้เหลียงด้วยดวงตาอันชื่นชมจี้เหลียงใครทำร้ายเจ้ากันลู่โจถามเอ๋นั่นเขากำลังคุยอยู่กับม้าอย่างนั้นเหรอจี้เหลียงนะครับดูเหมือนจะเข้าใจคำพูดของลู่โจมันส่งเสียงร้องออกมาสองครั้งเป็นธรรมดาที่ไม่มีเข้าใจในสิ่งที่มันพูด หวังซื่อจงนะครับก็ได้พูดต่อนี่เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นซูเอ๋อนางยังเด็กนางยังเป็นแค่เด็กสาว นางจะไปทำร้ายม้าของท่านได้ยังไงกันนางไม่มีทางทำร้ายม้าของท่านได้ขนาดนั้นหรอกนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วในตอนนั้นเองหอยสังที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็ได้พูดขึ้นท่านอาจารย์จีเหลียงบอกว่าคนของนางนั่นแหละที่ทำร้ายมันทุกคนหันไปมองหอยสังหวังซื่อจงเองจับจ้องไปที่หอยสังด้วยสายตาอันซับซ้อนหวังซื่อจงอยากจะเถียงกลับแต่มันนะครับเนื่องจากมันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับเขาที่สาวน้อยคนนี้พูดแทนม้าตัวนั้นลู่โจรู้ดีว่าหวังซื่อจงคิดอะไรอยู่เขารีบพูดเขารีบพูดดักทางหอยสังเป็นศิษย์ของข้าเองนางเข้าใจภาษาของพวกสัตว์ร้าย เข้าใจภาษาสัตว์คนอื่นๆที่ได้ยินแบบนั้นต่างตกใจเสี่ยช้างชิวที่ได้ยินแบบนั้นนะครับพูดเสริมด้วยความชื่นชมความสามารถในการเข้าใจภาษาสัตว์ทั้งหลายคือพรสวรรค์ที่หาได้ยากยิ่งข้าจำได้ว่าในดินแดนดอกบัวแดงมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีพรสวรรค์แบบนั้นแต่น่าเสียดายคน แต่น่าเสียดายที่คนคนนั้นได้ตายและ คนคนนั้นต้องตายและยังหายตัวไปตั้งแต่เด็กดูเหมือนว่าพวกชนเผ่าอื่นก็มีวิธีที่จะพูดคุยกับสัตว์อยู่บ้างแต่สิ่งที่พวกเรารู้มีเพียงการฝึกสัตว์ให้เชื่องเพียงแค่นั้น หยวนเอ๋อพูดต่ออย่างภาคภูมิใจศิษย์น้องหอยสังของข้าแสดงความสามารถของเจ้าเร็ว ค่ะหอยสังนะครับใช้คุยยกลานเทียนแนบไปที่ริมฝีปากไม่นานนักเสียงเพลงอันไพเราะเพราะพริ้งของนางนะครับก็ได้ ถูก ดังออกมานะครับเสียงเพลงท่วงทำนองอันสนุกสนานก็ได้ดังไปทั่วแท่นเมฆาไม่นานนักเพลงก็ดังไปทั่วทั้งหุบเขายอดเขาทั้งสิบสองยอดนะครับแม่น้ำท้องฟ้าผืนแผ่นดินผืนป่าและสัตว์ทั้งหลายต่างก็มาได้รวมกันหอยสังนะครับใช้พลังลมปราณมากขึ้นเหล่านกต่างก็โผบินมารวมตัวกันจากที่อันไกลแสนไกลพวกมันนั้นได้มารวมตัวกันจนแทบจะบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ไปได้สาวกของหุบเขาเมฆาได้แต่ตื่นตกใจความสามารถนี้ทรงพลังแค่ไหนกันถ้าหากใช้มันในการบุกโจมตี บุกโจมตีเมืองแม้ว่าสัตว์ร้ายที่เรียกมาจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก แต่ยังไงนางก็สามารถเติบโตได้อีกมากในเมื่อนางกลายเป็นยอดฝีมือวันไหนก็ตามที่นางกลายเป็นยอดฝีมือคงจะสามารถควบคุมสัตว์ร้ายที่ทรงพลังและแข็งแกร่งกว่านี้ได้อย่างแน่นอนลีหยุนเจิงตกตะลึงกับความสามารถที่เห็นนะครับหลังจากได้ศึกษาตำรามามากมายตัวเขารู้ดีว่าความสามารถแบบนี้ทรงพลังแค่ไหนเขารู้ดีว่าเหล่ามนุษย์จะต้องยอมเสียสละอะไรเพื่อปกป้องการรุกรานของสัตว์ร้ายหลังจากนั้นไม่นานเสียงเพลงอันไพเราะก็เงียบหายไปสัตว์ร้ายที่เคยรวมตัวกันก็กระจัดกระจายหายไปนะครับสุดท้ายแล้วท้องฟ้าก็ได้กลับมาสดใสอีกครั้งแต่บรรยากาศบนแท่นเมฆาเต็มไปด้วยความอึมครึมแทนลู่โจมองไปที่หวังซื่อจงก่อนที่จะพูดต่อพ่อที่ดีต้องสั่งสอนลูกเจ้าเป็นพ่อภาษาอะไรกันหวังซื่อจงตอบกลับผัววุโสลู่มันก็แค่ม้าตัวเดียวข้ายินดีรวบรวมม้าที่ดีที่สุดในเขตกุ้ยหนึ่งเพื่อชดใช้ให้กับท่านเป็นแทน เพื่อชดใช้กับท่านแทนเรื่องที่เกิดขึ้นเองยู่ฉางหลงปฏิเสธเฮ้เจ้าประเมินจี้เลี้ยงต่ำไปหืม ยกโทษให้ข้าด้วยที่ข้าต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาแม้แต่ชีวิตเจ้าก็ไม่มีค่าพอที่จะต้องมาแลกกับแม้แต่ชีวิตของเจ้ายังไม่มีค่าพอที่จะแลกกับจี้เหลียงยู่ฉางหลงของเราพูดแบบเฉียบขาด ใช่แล้วครับฟังไม่ผิด ยู่ฉางหลงของเราปฏิเสธข้อเสนอเจ้าประเมินจี้เหลียงต่ำไปยกโทษให้ข้าด้วยที่ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาแม้แต่ชีวิตของเจ้าก็ไม่ได้มีค่าพอที่จะแลกกับจี้เหลียงยู่ฉางหลงพูด เจ้าหวังซื่อจงไม่เคยดูถูกแบบนี้มาก่อนในชีวิตทำไมต้องต้อนให้ข้าจนมุมด้วย ข้าน่ะเป็นคนมีเหตุผลเสมอลู่โจพูดต่ออย่างนุ่มนวลเจ้าหรือนางจงเลือกมาซะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เอาแล้วสิครับทีนี้เจ้าหรือนางในที่นี้หมายความว่ายังไงกันแน่อย่าบอกนะครับว่าลู่โจจะสังหารคนใดคนหนึ่งบอกได้เลยว่าหวังซื่อจงผู้เป็นถึงรัฐมนตรีเนี่ย ตอนนี้นะครับงานเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องมาดูว่าตัวเขาจะตัดสินใจเลือกยังไงจะเลือกชีวิตของตัวเองหรือเลือกชีวิตของลูกสาวนะครับหรือท้ายสุดแล้วจะเลือกรักษาไว้ทั้งสองคนแล้วทำการต่อสู้ กับลู่โจแทนซึ่งนั่นแหละครับคงจะไม่ชนะหรอกเนาะด้วยพลังของเขา ก็จริงอยู่ว่าราชสำนักนั้นมีขุมกำลังมหาศาลนะครับ มีอำนาจมากมายมีผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบอยู่มากกว่าหนึ่งหรือสองคนจำไม่ได้แล้วแต่ว่าวันนี้ก็นั่นแหละครับเราแม่ทัพเหล่านั้นไม่ได้มาที่นี่ด้วยนะครับมีเพียงแค่รัฐมนตรีกับองค์จักรพรรดิก็ต้องมาดูว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์นี้เป็นยังยังไงกันตอนที่แปดร้อยยี่สิบเอ็ดตอนที่แปดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเจตนาที่แท้จริง แรงกดดันอย่างหนักหน่วงนะครับก็ได้เข้าปกคลุมไปทั่วทั้งแท่นเมฆาขณะนี้นะครับการตายของกันตีเกา กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปแล้วความสนใจของทุกคนกำลังจับจ้องไปที่หวังซื่อจงหัวหน้าฝ่ายเสนาบดีผู้มีตำแหน่งสูงสูงส่งเตดเราตั้งหาเงยหน้าขึ้นก่อนที่จะวางมือบนกระบี่ทุกคนเตรียมพร้อมจะต่อสู้หวังซูได้แต่จับจ้องไปที่ชายชราตรงหน้าด้วยความตกใจกลับกันหวังซื่อจงพยายามรักษาท่าทีนะครับที่เป็นกลางต่อไปตอนนี้สีหน้าท่าทีการแสดงออกของเขานะครับไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกับในอดีตผัววุโสลู่ผัววุโสลู่นี่นี่ท่านกำลังล้อเล่นข้าอยู่สินะ ข้าดูเหมือนพวกชอบล้อเล่นหรือเปล่าล่ะหลู่โจถามกลับสีหน้าของหวังซื่อจงแข็งตื้อทั้งหมดนี้ก็เพียงเพื่อจี้เลี้ยงอย่างนั้นเหรอถูกต้องเพียงเพื่อจี้เลี้ยงฮิ นับตั้งแต่จี้เลี้ยงกลับมาจากป่าหินตัวมันก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับบนสถานะระบบของจี้เหลียงยังอยู่ในระหว่างพักผ่อนดูเหมือนมันจะหมดแรงถ้าหากจี้เหลียงใช้ความสามารถเติมเต็มพลังชีวิตให้กับยู่ชางหลงแค่อย่างเดียวมันก็คงไม่หมดแรงนานถึงขนาดนี้มันคงเหมือนกับไปเจอ บีเอียน ที่ไม่เคยอยู่ในสถานะหลังจากใช้ความสามารถของมันไปได้ หวังซื่อจงไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังฝืนทนต่อไปลูกสาวของข้าผิดไปแล้วก็จริงแต่ความผิดในครั้งนี้ไม่ควรถูกลงโทษด้วยสารหนักแบบนั้นได้โปรดไตร่ตรองใหม่ด้วยผู้อาวุโสลู่หากพวกเราทำผิดจริงข้ายินดีจะตอบแทนท่านอย่างสาสมได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วย หวังจากนั้นนะครับหวังสู้เจิงก็ลุกขึ้นเขากวักมือเรียกหวังสู้อย่างร้อนรนสู้เอ๋อคุกเข่าซะไม่ หวังสู้หันหน้าหนีเจ้าเด็กไม่รักดีหวังซื่อจงนะครับยกมือขึ้นเขาใช้พลังงานสีแดงคว้าคอลูกสาวของตัวเองเอาไว้หวังซื่อหวังซูนะครับลูกสาวกรีดร้องนางไม่คิดว่าผู้เป็นพ่อจะสามารถถึงกับต้องยอมใช้พลังลากนางต่อหน้าทุกคนแบบนี้หวังซื่อจงวางตัวของหวังซูลงตุบหวังซูล้มลงคุกเข่าในทันทีคนอื่นๆจับจ้องไปที่หวังซื่อจงด้วยสายตาอันซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นเนี่ยชิงหยุน เสียชางชิวหรือแม้แต่จักรพรรดิหนุ่มลียุนเจิงไม่มีคาดคิดไม่มีใครคาดคิดว่าผู้อาวุโสตรงหน้านะครับจะสามารถกดดันหวังซื่อจงได้ขนาดนี้หวังซื่อจงที่เป็นถึงหัวหน้าฝ่ายเสนาบดีคนนั้นไม่ว่าจะเป็นขุนนางคนไหนเจ้าหน้าที่คนใดในวังทุกคนล้วนแล้วแต่เคารพหวังซื่อจงด้วยกันทั้งนั้นแม้แต่ยู่เฉินซูประมุขแห่งลานสงครามเทวาลัยก็ยังต้องเกรงใจเขาไม่มีใครคิดว่าจะได้เห็นหวังซื่อจงนี้ยอมจำนนต่อหน้าชายชราตรงหน้านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน ลี่หยุนเจิงที่เห็นหวังซื่อจงนะครับที่ทำตัวสูงส่งมาโดยตลอดก็รู้สึกตกใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แค่แค่นั้นน่ะเหรอลู่โจพูดนะครับเขาเหลือบมองหวังสู่ตัวเขากำลังจะสื่อว่าการคุกเข่าขอโทษเพียงอย่างเดียวไม่ช่วยแก้ไขอะไรได้พอลูกคู่นี้มองโลกในแง่ดีเกินไปหวังซื่อจงพูดอีกครั้งข้าขอสัญญากับท่านผู้อาวุโสลู่ข้าจะลงโทษคนที่ทำร้ายจี้เลียงด้วยโทษสถานหนักนอกจากนี้ข้าจะให้คนจากตระกูลของข้าส่งของสำหรับการฝึกฝนระดับสูงให้กับท่านทั้งเครื่องรางระดับสูงเม็ดยาแห่งการฝึกฝนยาสมุนไพรหินวิญญาณระดับสูงไม่ว่าจะเป็นอะไรข้าก็พร้อมที่จะชดใช้ให้ผู้อาวุโสลู่ หวังซูมองไปที่ผู้เป็นพ่อด้วยความตกใจนางไม่เคยเห็นพ่อคนนี้ยอมอ่อนข้อมากถึงขนาดนี้นอกจากนี้เขายังยินยอมที่จะชดใช้ความผิดทุกสิ่งอย่างแม้จะเป็นหวังซื่อจงก็ตามแต่ลู่โจก็ยังสามารถฆ่าเขาได้ง่ายดายด้วยพลังฝ่ามือแน่นอนว่าหวังซูก็ไม่ต่างกันถึงแม้ว่าตัวเขาต้องการจะฆ่าหวังซูจริงแต่ไม่จำเป็นเลยที่ลู่โจต้องลงมือเองการทำอะไรแบบนั้นคงไม่ต่างอะไรจากการประกาศสงครามกับทางราชสำนักราชสำนักของดินแดนดอกบัวทองคำเองก็แข็งแกร่งและแน่นอนนะครับราชสำนักของดินแดนดอกบัวแดงของที่นี่นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าไม่ต่างกัน ในเมืองหลวงนะครับอาจมีอาวุธลับอะไรมากมายซ่อนอยู่แม้แต่ ที่เมืองหลวงยังมีอาวุธลับอะไรบางอย่างที่แม้แต่ยู่เฉินซูคนนั้นยังต้องหวั่นเกรงมันไม่มีเหตุผลเลยที่คนอย่างเขาต้องยอมปรับตัวให้เข้ากับราชสำนักแบบนี้ลู่โจลุกขึ้นอย่างช้าๆเขาส่ายหัวก่อนที่จะตอบกลับถ้างั้นข้าจะตั้งเงื่อนไขเพื่อเป็นการชดใช้เชิญท่านเสนอได้เลยหวังซื่อจงกล่าวเงื่อนไขประการแรกผู้ที่ลงมือทำร้ายจี้เลี้ยงต้องตายประการที่สองข้าต้องการเครื่องรางระดับสูงหนึ่งหมื่นชิ้นยารักษาหินวิญญาณประการที่สามนางไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรในการฝึกยุทธเท่าที่ข้าเห็นนางนางคงไม่ต้องการเก็บรักษาจุดตันเถียนจุดพลังลมปราณของตัวเองไว้หวังซื่อจงที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับขมวดคิ้วใช่แล้วครับคำพูดข้อที่สามสุดท้ายนั้นหมายถึงลู่โจจะทำลายจุดตันเถียนนะครับจะทำลายวรยุทธ์ของนางหมายความว่าหลังจากนี้จนถึงนางเติบใหญ่นะครับนางจะไม่สามารถฝึกยุทธได้นั่นเองหวังซื่อจงนะครับก็ได้พูดขึ้นผัววุโสลู่ขายอมรับเงื่อนไขทั้งสองข้อแรกได้แต่เงื่อนไขข้อที่สามมันออกจาก นี่คือความเมตตาจากข้าเจ้าควรจะรู้ไว้ว่าในใต้หล้านี้ไม่มีใครกล้าต่อรองกับข้าได้ลู่โจพูดสวนกลับไปด้วยเสียงต่ำประการที่สี่เออยังมีข้อสี่อีกงั้นเหรอหัวใจของหวังซื่อจงเต้นรัวนะครับตัวเขารู้สึกเจ็บหัวใจลู่โจลูบเขาก่อนจะพูดขึ้น เงื่อนไขประการที่สี่มันไม่ใช่เงื่อนไขสำหรับข้ามันเป็นเงื่อนไขสำหรับดินแดนถังนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องคืนอำนาจทั้งหมดให้กับลี่หยุนเจิงประการที่ห้าเจ้าและลูกสาวของเจ้าจะต้องใช้เวลาอยู่ในหุบเขาเมคาไปอีกสักพักทันทีที่ลู่โจพูดจบหุบเขาเมคาก็กลับมาเงียบสงบราวกับสุสานร้าง หวังซื่อจงจำเลืองมองหวังสู่ในตอนนี้ตัวเขาตระหนักถึงความจริงได้แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นกับจี้เหลียงเป็นเพียงแค่ข้ออ้างสำหรับกดดันตัวเขาเงื่อนไขทั้งหลายพวกนี้นะครับเป็นเป้าหมายของชายชราตรงหน้านี้มาโดยตลอด เนี่ยชิงหยุนนะครับถึงกับต้องรู้สึกชื่นชมภายในใจเขายกย่องลู่โจนะครับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นั้นยอดเยี่ยมมากไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชสำนักนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนแม้แต่สำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างลานสงครามเทวาลัยยังต้องเกรงใจ แม้แต่ลานสงครามเทวาลัยยังต้องเกรงใจให้ราชสำนักนะครับลู่โจไม่เพียงแต่จะเก็บกวาดพวกทรยศใกล้ตัวของลีหยุนเจิงเพียงเท่านั้นเขายังได้รับเขายังให้การสนับสนุนจักรพรรดิจักรพรรดิหนุ่มได้อีกด้วยนอกจากนี้ปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลายอย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างวิหารทั้งเก้าเรื่องความขัดแย้งระหว่างหุบเขาเมคาและรางราชสำนักเองเรื่องทุกอย่างก็จะถูกคลี่คลายเช่นกันเนี่ยชิงหยุนเชื่อใจอย่างสนิทเป็นดังคำเปรียบเปรยที่ไว้ว่าขิงแก่นั้นยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ดสุดยอดช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่สุดยอดไรแบบนี้หลี่หยุนเจิงตกตะลึงนะครับเขามองไปที่ลู่โจด้วยสายตาที่บอกได้เลยว่าถึงกับต้องสตันปู่อาวุโสลู่จะมอม ปู่อาวุโสลู่ต้องการมอบอำนาจคืนให้กับข้าอย่างนั้นเหรออำนาจที่แท้จริงหลี่หยุนเจิงเคยเพ้อขวัญถึงเรื่องนี้มาหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับเขาฝันมาตลอดว่าจะได้รับอำนาจในการปกครองของตัวเองคืนแต่ยังไงซักความฝันมันก็คือความฝันไม่เคยเป็นความจริงสำหรับหลี่หยุนเจิงนั้นมันไม่มีวันที่จะกลายเป็นจริงได้หวังซื่อจงตอบกลับแม้ว่าข้าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนาบดีแต่ข้าไม่ได้มีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวยิ่งไปกว่านั้นข้าต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อชดเชยสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับจี้เหลียงท่านยังยืนการในเงื่อนไขที่ไร้เหตุผลแบบนี้อีกอย่างนั้นเหรอปู่อาวุโสลู่ฮิฮิจี้เหลียงวิ่งเป็นรอบวงกลมก่อนจะส่งเสียงร้องมันพยายามปล่อยควันสีเขียวจากร่างกาย หอยสังที่เห็นแบบนั้นนะครับพูดออกมาจี้เหลียงถูกวางยาพิษตอนนี้มันขับพิษได้แล้วจี้เหลียงจะกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะในตอนนั้นเองหวังซูก็ลุกขึ้นก่อนจะเริ่มวิ่งพาข้าไปพาข้าไปเร็วเข้าทหารสองคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลนางนะครับคว้าตัวก่อนจะบินขึ้นฟ้าอยู่สางหลงที่ต้องอ่าอยู่สางหลงนะครับที่อ่ารอจอคอหอยของคนที่เล่นงานในส่วนของจี้เหลียงอยู่ก่อนแล้วนะครับก็ได้พูดขึ้นช้าไปอยู่ช้างหลงประสานฝ่ามือนะครับในตอนนั้นเองรอบตัวเขาก็มีพลังงานพลังปราณเพิ่มสูงขึ้นดาบพลังงานกว่า หกหมื่น เล่มนะครับกำลังตักต่อตัวเองเป็นรูปตาข่ายดาบพลังงานทั้งหมดได้ขวางทั้งสามคนเอาไว้หวังซูที่เห็นแบบนั้นตกใจเป็นอย่างมากทะลวงตาข่ายนั่นเร็วเข้ามัวรอมัวรออะไรอยู่ล่ะช่วยข้าช่วยข้าด้วย เหล่าทหารรบบนแท่นเมคาต่างก็สับสนกับท่าทีอันดื้อรั้นของหวังซูแต่เมื่อเห็นสาวน้อยกำลังมีปัญหาพวกเขาก็ไม่อาจทนได้ทุกคนบินขึ้นฟ้าก่อนจะเผชิญหน้ากับดาบพลังงานทั้งหกหมื่นเล่มอยู่ฉางหลงยกมือขึ้นเขาโคจรพลังลมปราณจุดเขาโคจรพลังลมปราณจากจุดตันเถียนนะครับก่อนจะผลักฝ่ามือไปข้างหน้าดาบพลังงานทั้งหกหมื่นเล่มนะครับกำลังเทลงมาจากท้องฟ้าราวกับสายฝนโปรยปลายฟุบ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 ทหารทั้งหลายกวัดแกว่งดาบอย่างบ้าคลั่งนะครับหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มสูญเสียการมองเห็นรอบตัวไป ยู่ฉางหลงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวเขาก็เอื้อมมือไปหาหวังสู่ในตอนนั้นเองหวังซื่อจงก็รีบพุ่งหาตัวเขาตัวเขานะครับเคลื่อนที่ไปที่หวังซื่อไปที่หายู่ฉางหลงนะครับก่อนจะปลดปล่อยพลังสีแดงตุ้มตุ้มหวังซื่อจงฟาดพลังฝ่ามือออกไปยู่ฉางหลงยบหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับเขาเคลื่อนไหวต่ออย่างนุ่มนวลหวังซื่อจงยังคงผลักฝ่ามืออย่างต่อเนื่องพลังฝ่ามือขนาดใหญ่พุ่งไปหายู่ฉางหลงยู่ฉางหลงปล่อยฝ่ามือของตัวเองสวนกลับไปในขณะที่ต่อยกลับไปตามแรงผู้อาวุโสลู่ขอไปด้วยที่ข้ายอมรับเงื่อนไขข้อที่สามไม่ได้ ลูกสาวของข้าพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองการทำลายจุดตันเทียนการทำลายจุดพลังลมปราณของนางไม่ต่างอะไรจากการฆ่านางทั้งเป็นหวังซื่อจงพูดขึ้นยู่ฉางหลงที่เคยอยู่กับดาบยืนยาวมาโดยตลอดบัดนี้กลับเหมือนกับพยัคฆ์ที่ไร้ซึ่งคมเขี้ยวนะครับแต่ยังไงดาบปีศาจก็คือดาบปีศาจแม้จะไร้เขี้ยวเล็บแต่ทัศนทัศนคติของเขายังคงไม่แปรเปลี่ยนข้า น่าจะสังสังหารนางตั้งแต่ตอนนั้นยู่ฉางหลงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับก่อนที่จะปรากฏตัวเหนือหวังซื่อจงในเวลาเดียวกันผู้อาวุโสรวมไปถึงเหล่าสาวกของอารามพันหลิวทั้งหลายต่างจ้องมองไปที่การต่อสู้ไม่มีสถานที่ไหนเหมาะไปกับการประมือเท่ากับแท่นเมฆาอีกแล้วมันสมบูรณ์แบบในแง่ของขนาดพื้นที่การต่อสู้พื้นที่สำหรับการเฝ้ามองก็เช่นเดียวกันเมื่อยู่ฉางหลงปรากฏตัวเหนือคู่ต่อสู้ในตอนนั้นร่างของเขาก็แยกออกใส่แล้วกระบวนท่าที่ช่าง ชื่อเสียงให้กับดาบปีศาจของเราไม่ว่าจะอยู่ที่โลกนี้หรือโลกไหนตัดวิญญาณสามส่วนหวนคืนร่างทั้งสามเคลื่อนไหวรวดเร็วปานดังสายฟ้าฟาดและแล้วมันรวมกันนะครับพุ่งไปที่เป้าหมายหวังซื่อจงที่เห็นแบบนั้นไม่อาจปกปิดพลังของตัวเองได้อีกเขาแสดงพลังอวตารออกมาอย่างรวดเร็วซู และแล้วพลังอวตารที่สูงกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบฟุตนะครับ ก็ปรากฏขึ้นบนแท่นเมฆาที่ใต้อวตารมีดอกบัวแดงบานสะพรั่งอยู่นะครับใช่แล้วเก้ากีบครึ่งหวังซื่อจงนะครับเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบครึ่งก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับแม่เดือดจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูต่อกับตอนที่แปดร้อยยี่สิบสองนะครับเจ้านี่มันไม่สำนึกอะไรเลยจริงๆก็เดือดแน่นอนนะครับยู่ฉางหลงผู้มีพลังอวตารเก้ากีบที่ไร้ซึ่งเขี้ยวเล็บนะครับดาบยืนยาวที่แตกหักต้องปะทะกับหวังซื่อจงรัฐมนตรีเสนาบดีผู้ที่มีพลังอวตารถึงดอกบัวเก้ากีบครึ่งนะครับเขามีร่างอวตารที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบฟุตยู่ฉางหลงที่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ทรงพลังที่สุดนะครับเขาที่ไร้ซึ่งดาบยืนยาวจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ ก็เดี๋ยวมาตามต่อกันได้ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ก็ควบสองตอนรวดกับคลิปนี้นะครับ เอ่อนั่นแหละครับน่าสนใจเหลือเกินเนาะไอ้จักรพรรดิเสนาอ่าโทษทีครับไอ้เสนาบดีเนี่ยมันยอมรับได้ทุกข้อเสนอมีเพียงแค่ข้อเสนอเดียวก็คือข้อที่สามการทำลายจุดตันเถียนนะครับการทำลายจุดลมปราณของลูกสาวของตัวมันเท่านั้นที่มันยอมรับไม่ได้เนาะ ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเป็นอย่างมากต้องมารอดูกันว่าต่อให้เขาไม่ยอมรับนั่นไม่ไม่ได้หมายความว่าเขานะครับ จะสามารถปกป้องลูกของเขาไม่ให้ถูกทำลายจุดตันเถียนได้ก็มารอดูในตอนหน้านะครับ การต่อสู้เนี่ยลู่เอ่อไม่ใช่สิครับลู่โจไม่น่าจะลงมือนะครับ ถ้าดูแล้ว ยู่ฉางหลงค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ ในด้านของพลังแล้วก็ในด้านของอาวุธเองก็ต้องมาดูนะครับเผื่อยู่ฉางหลงของเราที่ไปถึงวิธีกระบี่โทษทีครับไปถึงวิธีดาบอีกขั้นหนึ่งแล้วสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองได้ก็มารอดูและตามต่อกันในตอนหน้านะครับ เดือดแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี